ไม้บรรทัดคาบมาแล้ว เชื่อไหมแม่ ทั้งโดนแส้ทั้งโดนหวาย ซ้ายขวาหัน น้ำตาร่วงเพราะตัวเราใช่ใครกัน ครูลงทัณฑ์เพื่ออยากให้เราได้ดี เรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากร และสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงนัสลียาผาและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทับ2เป็นกำเป็นตัวแทนกล่าวการแสดงละครสั้นเรื่องครู Pencil เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
คนนี้ได้รางวัลพิเศษแล้ว เดียวยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้แลกของขวัญใช่ไหม
แต่ว่าของอ่ะ
ใส่ในกระไอ้นั่นเดิม
ใส่ใน
ใช่ เพราะว่าของรางวัลพิเศษจดไว้แล้วว่าใครได้
แล้วก็ไปจดในนั้น ไปพลิกรางวัลพิเศษ
เขียนแล้วอัคนาเขียนแล้ว ไปใส่ในติงสีชมพูเหมือนเดิม เพราะว่าจะต้องแลกรางวัล
สวยอ่ะขอบตรงนั้นอ่ะแล้วอาจารย์เปิดปัดทำไมอ่ะอาจารย์ไปโดนอะไรมาอะไรอ่ะ ตอนไปไปมัสยิดเมื่อกี้ยังไม่มีรถ
นี่ครูมาทำอะไรในห้องพวกหนูคะ ทำไมฉันจะมาสอนพวกเธอไม่ได้เหรอ ไม่ได้ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพค่ะ บทที่หนึ่งเรียนเพื่อรู้ รู้เพื่ออะ บทที่สอง
ทุกคนนั่งลุกปฏิบัติ
ก่อนลูก
อีพวกนี้ กวนบาทาฉันเหรอ
นี่กวนบาทาค่ะหนูกวนครูค่ะบาทาไม่มีปาก
เอาล่ะ สวัสดีจ้ะ นักเรียนเดี๋ยวจะมีเขตมาตรวจโรงเรียนของเรา เขาไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีเขตมาตรวจโรงเรียนของเรา เพราะฉะนั้นแล้วพวกเธอต้องตั้งใจเรียนกันนะคะ นี่มักกะรีนางสิยะลุกลิกลุกลิกอะไรกันเนี่ย
สี่ก็สามร้อยบาท
พวกเธอต้องตั้งใจเรียนโดยเฉพาะพวกเธอสองคน สวัสดีจ้า
เดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลังไม่รบกวนครูนะคะเชิญเชิญสอนเลยค่ะ
ค่ะค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะสอนวิชาภาษาไทย เราจะสอนทักษะการอ่าน วิชาภาษาไทยให้ถูกหลักถูกวิธีนายมักกะรีอ่านคำนี้สิ
เพลิม
ฉันสอนเธอแล้วไง ฉันสอนเธอแล้วไง คำนี้อ่านว่า เพลิน อ่านสิคะ
เพลิน
เก่ง สิยะ อ่านคำนี้ให้ครูฟังหน่อยสิ
เคลิม
คำนี้อ่านว่า เคลิ้มอ่านสิคะ
เคลิ้ม
นางบิดาอ่านคำนี้สิ
สามารถ
หาเอาใหม่สิ
สามารถ
คำนี้อ่านว่าสามารถจ้า อ่านพร้อมกันสิสามารถ กะติ๊กทุกคนอ่านให้ครูชื่นใจค่ะคำนี้อ่านว่า หอยแครง เก่ง
ครูทำไมครูปล่อยให้นักเรียน อ่านหนังสือผิดผิดถูกถูกแบบนี้
ฮะฮะถึงว่า
นายมักกะรีกับนางซียอ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ หมายความว่าสองคนนี้ถูกเอ๊ะผมผมหมายถึงเด็กคนนี้ถ้าไม่อ่าน ทำไมให้เด็กคนทำไมให้เด็กคนนี้อ่านหนังสือทำไมให้เด็กคนนี้ปล่อยให้อ่านหนังสือ แบบนี้ได้ยังไง
สมองเขามีปัญหาเหรอคะ
คำนี้อ่านว่าอย่างไร
แล้วมันผิดตรงไหน
หอยอ่านตามผม หอยแครงค่ะ เออเอ๊ะเป็นมาตรฐานที่ค่ะรับไม่ได้จริงๆ ดูนะ หอย อ่านตามผม หอยแครงหวังว่าคราวหน้า ผมมาตรวจแล้วไม่เจอกับนักเรียนที่อ่านหนังสือแย่อย่างนี้อีกนะ
ฝากครูถือ Pencil ด้วยจ้ะ
คือผมผิดหวังมากกับการมาตรวจครั้งนี้ มากจะมากดาลีกับนางเซียอยากจะบอกเธอว่า
บ้านเจมเบเล่เขาสอนอย่างนี้เหรอ
งงมาก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อยากให้เธอมาเลือกข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่รักใจคงไม่มีใครแล้วฉันพอใจขอฉันตามใจลูกเธอคู่คง
ค่ะซึ่งก็จบไปแล้วกับการแสดงของห้องม .2 ม .2 ทับ2นะคะ ขอเสียงปรบมืออีกรอบได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอเชิญ ม.2 ทับสอง.